สวัสดีครับมาดูแนวทางของจีนของวันพฤหัสนะครับ จีนนี่จะเป็นสองตัวบนรูดคือลงยี่สิบสี่ตัวเหมือนนิเคอีนะครับ ตอนนี้ผมย้ายมาใช้เลขอ้างอิงจากเลขชุดที่สามเป็นหลักนะครับ เหมือนเดิมนะครับตัดมาแค่สองตัวพอนะครับสามตัวเลยมันถูกยากนะครับ มันมีสองรอบคือเช้าบ่ายเดี๋ยวเช้าบ่ายมาดูกันในกลางคลิปนะครับ แล้วก็วันศุกร์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ สัปดาห์หนึ่งจะลงให้แบ่งปันกันไปนะครับวันพุธกับพฤหัสทั้งสี่ชุดนะครับ ส่วนท่านใดที่จะตามในไลน์กลุ่มก็แบ่งกันไปปีละหกร้อยบาท ตามได้ทั้งปีทั้งสี่ชุดทั้งหมดเหมือนกันนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์สิ้นปีนะครับสามวันอาจจะลงให้ครบทั้งสี่ชุดทั้งสามวันนะครับอาจจะจันทร์อังคารพุธหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนสัปดาห์หน้าอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ เลขของวัน วันพฤหัสนะครับ เลขชุดที่สาม สองตัวคือหนึ่งศูนย์นะครับ สองตัวคือหนึ่งศูนย์คำว่ารูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวก็คือเอาหนึ่งศูนย์ตั้งนะครับ บวกยี่สิบสี่ได้สามสิบสี่นะครับ แล้วก็หนึ่งศูนย์ตั้งลบยี่สิบสี่ได้แปดสิบหกจะไปเลขครบๆทั้งหมดนะครับ ก็ กดตั้งแต่ไล่ตั้งแต่แปดหกถึงสามสี่นะครับ แต่ว่าบางท่านอาจจะตัดทิ้งบ้างก็ได้นะครับ ตัวสองตัวหรืออะไรตัดออกได้นะครับ แต่ว่าอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้ที่ลงให้ก็ศูนย์สามนะครับ ก็ถูกแบงค์แต่รอบเช้าหนึ่งเก้าไปแล้วนะครับ ส่วนมันมีสองรอบเช้าบ่ายก็ต้องแนะนำตามนี้นะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกทบมาที่บ่ายลักษณะนี้นะครับ ลองไปบวกลบดูเองนะครับ แล้วถ้าท่านที่ใช้ในเว็บที่จากเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าก็จะถูกไล่เยอะมากกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นไลน์ที่ผมทักทายได้นะครับ แล้วก็เริ่มเล่นหุ้นหนึ่งชุดนะครับ มีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ทุนสำรองหมายถึงว่ายังไงก็ต้องมีที่มันหลุดครับ หลุดแล้วปลอดภัยที่สุดก็คือหยุดก่อนนะครับ รอให้เลขมันเข้าแล้วค่อย มาอัดช่วงที่มันถูกนะครับ เพราะอัดช่วงที่ถูกคือได้กำไรแน่นอนนะ เพราะมันถูกนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ วันพฤหัสนะครับ